เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเยเดี๋ยวเสกให้
เงียบ เฮ้ยมันเงียบเกินไปนะแกว่าไม่ใช่แอป
มันเงียบจนน่าสงสัยเลยอะ แต่ว่าตอนนี้นะ
อีพี่แม่น เอามือออกไปจากก้นสวยๆของฉันเดี๋ยวนี้
ตอนไหนไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เจ็บหน้า
เราไปเอาซีดีอะไรให้เขาฟัง
ก็ซีดีที่เราซ้อมเพลงกันไง ให้สองคนนั้นฟังอ่ะจะได้เลิกทะเลาะกันสักที โอ้ยเจ็บหน้าจังเลยอ่ะ ทำไมทำอย่างนี้พี่มันไม่เข้าใจ หอม เฮ้ย เอ๊ะ
หอมไหมมือหอมไหม
โอ้โหบ้าแล้วฟังต่อ
เนี่ย ฉันเห็นนะว่าแกจะทำอะไร
คุณจีนครับ ผมเสียใจที่ผมสมรู้ร่วมคิดฆ่าคุณด้วยวิธีที่โหดร้ายแบบนี้ แต่ผมต้องทำเพื่อเผ่าพันธุ์แม่มดอ่ะ
ในไตร
ครับ
เป็นอะไรหรือเปล่า
ผมคิดไม่ดีกับคุณขนาดนี้คุณยังเป็นห่วงผมอีกอ่ะ
คิดอะไรไม่ดีอ่ะคนเราเนี่ยนะก็มีสิทธิ์ที่จะคิดที่จะทำอะไรเพื่อตัวเอง
ทำไมคุณจีนดีกับผมแบบนี้ครับ คุณจีน ผมขอ
โอ้ my god คุณไตรคุกเข่า
ขอแต่งงานกันด้วย แต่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 
เขินเลย
โอ้โห
ตายแล้ว ยายวิ
คุณอาแดนเทพครับ ยายไอ้โหจะฆ่าผม
ตายละอ้าวแล้วเราเป็นอะไรไปเนี่ยอย่างกับถูกจิโกลุมสักลำมาอย่างนั้นน่ะโซมเชียว
เอ้า ก็คุณแม่กับป้าชีสั่งให้วิงทำอะไรอะจำไม่ได้เหรอคะ
จำได้
ป้าบอกว่าให้จัดการให้เรียบร้อย
แล้วแม่ก็บอกว่าให้หั่นใส่กล่องแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็น
ก็นี่คะ วิงก็กำลังจะจัดการพี่จีนให้เรียบร้อยแล้วก็กำลังจะหั่นใส่กล่องแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นถึงแม้ว่าจะต้องเสียใจที่จะทำก็ตามแต่ว่า ในหน้าหมีเนี่ยดันมารู้ซะก่อนว่าวิงต้องการจะทำอะไรก็เลยต้องจัดการให้ดีคนวิงทั้งเสียใจทั้งฝืนใจแล้วก็เหนื่อยใจรู้บ้างไหมล่ะเนี่ย
แล้วใครบอกให้ทำ ที่แม่บอกให้จัดการเนี่ยแม่หมายความว่า แคบหมูน้ำพริกหนุ่มแล้วก็ไส้อั่ว
ใช่แต่ยายวิงนะหลานฟังไม่สับแล้วจับเอาไปกระเดียดดูสิเห็นไหมเนี่ยทำเรื่องวุ่นวายกระทั่งไปติดต่อเอาที่โลกเวทมนต์ให้เขาส่งข้อมูลมาให้อ่ะแล้วเป็นยังไงดูสิมนุษย์แถวนี้ได้แตกตื่นกันไปหมดเลย
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่
แล้วจะทำไงกันในนี่อะคะวิ่งจัดการไปแล้วอะทำไงดีอะ แย่เลยอะต้น
โอ๊ยเดี๋ยวอย่าวิ่ง นี่เอาอย่างนี้ป้าว่านะน้ำยาลบความจำของป้าเนี่ยไอ้ชนิดธรรมดาธรรมดาเนี่ยคงจะทำให้ลืมได้แต่ว่า คนบางคนแถวเนี้ยจะยอมให้ใช้หรือเปล่า
แน่ เยอะ เยอะไป ว่าไงจะให้ใช้มา เฮ้ยเยอะอ่ะเยอะ โอเคค่ะคุณพี่
โอเคค่ะ
จัดการเลยค่ะ
วิ่ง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 
น้ำยาลบความจำมาแล้วอ่ะ เห็นไหม โอเคนะ โอเคค่ะน้องเขย
เอาละครับคุณไตครับมา
ผมอยู่นี่
ล้อเล่นครับคุณไตจะพูดอะไรกับคุณจีนบอกไปเลยครับบอกไปตรงๆเลย
มันจะดีเหรอภาระ
โอ้ยมาถึงขนาดนี้แล้วดีแน่นอนค่ะ
เอาก็เอาครับ คือ ผมจะบอกคุณจีนว่า ผมสั่งของชำร่วยเป็นหนังสือธรรมะนะครับ
หนังสือธรรมะ
รดน้ำศพตอน4 โมงด้วยครับ
เดี๋ยวนะคะรดน้ำสั่งหรือเปล่าคะ
อาหาร9 อย่างแล้วก็จะจัดให้เป็นจานเล็กๆแล้วก็เอามาให้ตอนที่เสร็จแล้ว
หมายถึง ขอลงเรียกให้มากิน
น้ำมนต์ลอยด้วยใบทับทิม
นั่นมัน น้ ที่เอาไว้ล้างหน้าเวลามางานศพ
แต่ที่นายบอกว่าจะมาขอวัดตัวฉันซะละเอียดยิบอย่างนั้นหมายความว่า
ฆ่าหันศพครับ แต่คุณจีนไม่ต้องกลัวนะครับถึงเวลานั้นไม่เจ็บหรอกครับ แล้วคุณจีนก็ไม่ต้องห่วงด้วยถ้าผมจะฆ่าหันศพด้านบนคุณจีนผมไม่แอบดูแตงโมคุณจีนหรอกครับ
นี่นายแอบดูฉันไม่ว่าหรอกนะแต่ที่นายที่คิดจะฆ่าฉันเนี่ยนายตายแน่
คุณจีนครับคุณจีนเจ็บครับ คุณจีนครับ
นี่โชคดีนะคะเนี่ยที่เรามีน้ำยาลบความจำอ่ะ เอ้า แล้วถ้าอย่างนั้นป้าชี ทำไมป้าชีไม่ใช้น้ำยานี้ตั้งแต่แรกคราวก่อนนู้นนะคะเราจะได้ไม่ต้องติดอยู่ในโลกมนุษย์แบบนี้ไง
โอ้ยยายวิงจะต้องใช้สักกี่ล้านกี่หมื่นตันถึงจะพอระยะหลานคิดดูพวกมนุษย์เนี่ยนะมันชอบโหลด YouTube เนี่ยดูพวกเราเนี่ยบ่อยกว่าการสวดมนต์ไหว้พระซะอีก
ใช่ วิ้งจำไว้นะลูกถึงแม้ว่าเราจะเป็นแม่มด แต่ว่าการทำร้ายผู้อื่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่วิถีทางของพวกเรา
พูดอย่างนี้สิมันค่อยชื่นใจหน่อยอะ
นี่ พวกเรานี่ถือสุภาษิตว่า รวมกันเนี่ยเราอยู่พอแยกกันนะเราต้องฆ่าเพราะมันน้อยฆ่าได้ง่าย
ไม่ใช่ค่ะคุณพี่ไม่ฆ่านะคะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เราต้องสามัคคีกันค่ะ อยู่ประเทศเดียวกันบ้านใกล้เรือนเคียงเราต้องรักกันค่ะแล้วที่มากกว่าความรักนั่นก็คือความเข้าใจนะคะ
โอ้ จ้ะ
โอเคไหมจ๊ะลูกวิง
โอเคค่ะ
ยายโหด
ฮะว่าไงนะ
ยายวิง ก็หลานน่ะไปเล่นงานในโจ๊กไว้เยอะน้ำยาป้าเนี่ยคงลบไม่หมดหรอกลูก
ยายโหด
เฮ้ยนี่ บอกให้หยุดพูดไงเรา
ยายโหด
อย่าให้ฉันโหดใช่ไหม ได้
นายสายกลับมาหรือยังเนี่ย หวังว่าคงจะไม่
อ๋อนี่มาแช่นี่ฉันตายเหรอนี่แล้วมันทำให้ฉันคิดไปไกลเลยนะ
คุณจีนที่คุณจีนไม่ได้โกรธผมที่ผมจะฆ่าคุณจีนใช่ไหมแต่คุณจีนโกรธที่ผมไม่ยอมรวบตึงกินคุณจีนใช่ไหม ฮอร์โมนหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
บ้านี่พูดอะไรเนี่ยไปคุยกับคุณอาแดนให้
ไม่คุย
ไปเคลียร์เดี๋ยวนี้
โอ๊ยเจ็บเจ็บคุณจีน
ไม่ทันละ ก็ปล่อยให้รักกันโหดๆแบบนี้ไปก็แล้วกัน
เจ็บไหมเนี่ย
นะ